เซ็นไปแล้วไง อ๋อ ใครที่ฝากรูปฝากเคสมาให้พี่โบเซ็นตอนก่อนผมจะร้องมารับตรงนี้ด้วยนะครับเป็นรูปของใครนะ ครับผมฝากไปด้วยครับเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณครับแม่ระวังสายไฟนะครับขอบคุณครับ ครับผม วันนี้ได้คำตอบครับแม่ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยังรักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ เรานั้นได้คำตอบ ขอบพระคุณครับ เพลงเร็วเพลงสุดท้าย เหลือเพลงช้าอยู่สามเพลงครับ นะไม่ใช่เพลงสุดท้ายเพลงเร็วเพลงสุดท้ายคุณแม่จะได้นั่งพักกัน